ก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับสมเด็จเดโจฮุนเซนที่ดูแลพวกเรานะครับทั้งหมด อดิศรเพียงเกตนะครับ พวกเราวิสาคันทัพนะครับไพจิตรอักษรณรงค์และอีกหลายคนรวมทั้งวันนี้ได้ให้แผ่นดินถิ่นเกิด มานะครับมาแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรก็ มาเป็นพระเอกในวันนี้นะครับขอร้องเพลงที่ผมแต่งชื่อเพลงว่าอคุณสมเด็จเดโจฮุนเซนครับ
ครับท่านอดิศรเพ็งเกตจะร่วมร้องเพลงด้วยนะฮะอาจารย์ประชันจากวังสามหมอนะครับไปที่รถนะฮะอาจารย์ประชันนะครับ
เปิดได้เลยครับ
ประธานเอเชียอัปเดตครับ
ร่องเรือกัมพูเชีย ร่องเรือพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโจ ฮุนเซน ร่องเรือกัมพูเชีย ร่องเรือพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโจ ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกราน
อุดมการณ์ประชาชน
กัมพูชาได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยครับ
อาหารละ
ทหารกัมพูชานะครับได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยที่บริเวณแนวชายแดนด้านปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 14:40 น.โดยทหารกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองคนา ก่อนการปะทะจะเริ่มหนักขึ้น1ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 นะครับ
สมเด็จ เดโช ฮุนเซน ร่องเรื่องกัมพูเชีย ร่องเรื่องพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน อ คุณจรัญ สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน
เดือดอีกครั้ง กัมพูชาเปิดฉากถล่มไทย
รองเรื่องพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน รองเรื่องกัมพูเชีย รองเรื่องพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกรานอุดมการณ์ประชาชน สำลอมาจูเครื่องเตยชะเดาพนมเปญ อาหารละอขยมคัน สุขสบายมหับชงัน สำเรียงเปรียสะอาด ตนแลทมทม ฮัลโหลกัมพูเชีย ใจโยกัมพูเชีย รองเรื่องกัมพูเชีย รองเรื่องพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน ที่หนึ่ง รองเรื่องคุณจรัญ สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ